ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ ล้อ 17 นะครับ มีท่อใบหนึ่งเกียร์ออโต้ คันนี้เข้ามาจูนเก็บนะฮะ ก่อนหน้าจัด remap ไปแล้วนะครับ ก็ น้ำมัน E20 แต่ตอนแรกเป็นหัวฉีด K20 นะครับ หัวฉีดโตที่หัวฉีดยอดฮิตนะฮะ ที่บอกว่าใช้ E20 E85 ได้เลยนะฮะ อ่ะ ก็ใช้ได้ครับ แต่มันวิ่งไม่ออกหรอกกินน้ำมันด้วยนะฮะ โอเค ก็ คันนี้เปลี่ยนเป็นหัวฉีด R18 เดิมแล้วนะครับ ก็เข้ามาจูนเก็บนะฮะ ก็ จัดให้ครบครับ วิ่งคนละเรื่องกับหัวฉีด K แน่นอนนะฮะ โอเคก็ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ใช่จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จนะฮะ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเคครับ เหมือนเดิมนะ เปิดแอร์ เกียร์ D นะครับ ออกเกียร์ D ทุกคันนะฮะ เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกัน หัวฉีดเดิม E20 วิ่งยังไง นะฮะล้อ 17 ด้วย มีปลายท่อเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คันนี้ มาจากฝั่งเพชรเกษมเนาะคราวที่แล้วก็ไปจูนให้ที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็เจอหัวฉีด K นั่นแหละ โอเค สักครู่ฮะ มอไซค์เพิ่งไป นะฮะ มาดูกัน เกียร์ D นะครับ ไม่ เกือบ300,000ด้วยเอา ไหวไหม เป็นไง อ่ะก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะฮะ ที่ใช้น้ำมัน E20 แล้วก็ล้อ 17 ด้วยนะลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ คันนี้หัวฉีดเดิมนะฮะ อ๋อเหมือนเดิมครับ FD Jazz GE City GM2 นะครับ Accord Gen 8 2.0 CRV Gen 3 2.0 Honda Freed นะครับ เปลี่ยนน้ำมัน E20 เปลี่ยนใช้ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ให้ดีก็แค่ล้างเทสเปลี่ยนไส้กรองมันก็พอแล้วนะฮะ ไม่ต้องมาขยับมาเป็นหัวฉีดโตนะฮะไม่ได้แรงขึ้นนะครับเบนซินนะฮะน้ำมันท่วมไม่ได้แรงขึ้นนะครับ โอเค ก็สำหรับ P-Tuned ครับจูนคันละ 3,500 บาทนะฮะหลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะยกเว้นแต่ swap เกียร์นะครับออโต้ไป MT MT ไปออโต้นะฮะ หรือว่า set up เทอร์โบมานะครับอันนั้นก็ขอค่าจูนใหม่นะครับ โอเค P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับอยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7ครับ ที่คลอง 7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับใกล้ๆไปหมดนะฮะต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะครับก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ โอเค จะ เหยียบต่อก็ไปไม่ได้ครับติดพี่เขา โอเคครับก็ส่งงานฮะสำหรับ Civic FD นะฮะ จูนเก็บน้ำมัน E20 เปลี่ยนหัวฉีดกับหัวฉีดเดิมนะครับโอเคขอบคุณครับ